แม่เฮ็ดหยังกินนี่ เฮ็ดหยังกิน
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้ออิหยัง
ต้มเนื้อวัว ไข่ดาว ไก่หลาย
ต้มเนื้อ พี่น้อง
อ่ะ
ไข่ดาว แม่เฮ็ดทอดไข่ดาวให้กินมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
คือติดเถนี่ เอาไป
อิหยังนี่ซะแม่
นะ ต้มมาม่าผัก
ต้มมาม่าโอ้ยเอามาหยังมัน
เอาไป เนื้อวัวตักเอาเข่า
กำลังสิกินข้าวครับพี่น้องแม่เฮ็ดกับข้าวสู่กิน
ใกล้หลายใกล้เกตหลายโทรศัพท์ ไปกินข้าว
สิเอาซอสใส่ สิใส่ซอสก่อนพี่น้อง กินง่ายๆนะครับ กินแบบง่ายๆ
คนทำงานแต่คือกันเลย
ใส่ซอส
ทั้งถึง
ใส่แต่ซอสนี่แหละพี่น้องบ่ได้อันนั้นหลาย
คนทำงานไม่มีเวลาทำให้ลูกเลย
บุ้ยเข้มบ่นี่เข้มบ่พี่น้องข้อยมักเข้มเดะ
คือเฝ้าเปิดแต่ไฟเพิ่นนี่
เอามันเสียบปุ๊บแล้วมันก็เปิดเองเนาะมันอยู่ในปลั๊กนั่น
แต่จังหวะคือเฝ้าเปิดแท้
นี่ครับพี่น้อง ไข่ดาวฝีมือแม่ แซ
เสพ่
บแซ่บ
เสพ เสพเสพ เอาเข่า
แม่กินนั่นต้มมาม่า
คือบ่มา
ข้าวหยังแม่สิเอาข้าวหยัง
น้องนะแม่
น้องสิตักเอาอยู่ เบิ่ง ถังแก๊สนี่ก็บ่ปิดได้เพิ่นแม่ เบิ่งครัวพี่น้อง
ให้
กินกับข้าว
ไอแก๊สมันออกซะก่อน
ฝีมือแม่เอ้าซั่น
ก็คือนั่นแหละ
หลังบ้านจัง ตักเอาข้าวก่อนพี่น้องมากินข้าวเด้อ
นี่มากเลย
แม่ต้มมาม่ากิน ตักเอาข้าวก่อน
ต้มเนื้อมันยังบ่เปื่อย
ว่า ตอนแรกสิกินข้าวเจ้านะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้อายออกคุณหวนเลยครับพี่น้องเนี่ย กินกับข้าวร้อนๆทอดไข่ดาว <laughs> เบิ่งหมาเบิ่งสมุนเบิ่งสมุน
มากินข้าวจี้เนาะ
สมุน3ตัว
สมุนกินข้าวจี้สมุนอ่ะ
อาบน้ำให้ขนบ่ได้หวีขนเป็นเปียงเป็นเปียงอยู่ พอแล้วอย่าให้มันหลาย
ยังกินบ่ได้ดีนะ
ได้นั่นเนี่ยมันกินอยู่
บอก เก็บเก็บอยู่
มันสิบ่กินอาหาร
ว่ากินแต่เต็บอยู่หั่น
3ตัวครับเลี้ยงอยู่นำกัน น้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อยหน่อยอยู่นี่นะ
บ่ได้เว้านำ
<laughs> ตักข้าวกินก่อนนะ พี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันบ่
เสียงไฟก็อึ้งเลย เป็นตาย้าน
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง
อู้อู้อยู่
นี่พี่น้อง โอ้ย ถ่ายเอง บ่มีมือกล้องนะครับ ตักข้าวก็ตักมือเดียว เอา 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 สิละ เรียวๆ เรียลไทม์ สดๆ แบบเรียลไทม์พี่น้อง นี่ กินข้าวเจ้ายามมื้อแลงมันจั่งย่อยง่าย
แม่น
เพราะว่าคันกินข้าวเหนียวมันหนักท้องเกินไป
หายใจไม่ออก
นี่ เอา ใส่ไปเลยสามสี่บ่วง แล้วแต่มัก เพราะว่ามันย่อยง่ายอยู่ข้าวเจ้า นี่ ข้าวเที่ยงเด้นี่ พี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงข่อยเด้นี่ เพราะว่าข่อยบ่ทันกินข้าวเที่ยง ข่อยกินแต่ข้าวเช้า นี่ ปิด เป็นไดครับพี่น้อง สวดจาน
หิว
มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง กินข้าวกับแม่ครับ
แหนม
เออ แหนมแต่มื้อเช้า กินข้าวเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเด้อ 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 กินข้าวนำกันครับ